สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Amuse and Amaze Season สาม ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปของผู้เข้าแข่งขันในซีซั่นสาม นี้กันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และบริษัท อาร์ ที เอ Entertainment จำกัดมหาชน ขอเชิญชมรายการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season สาม สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายถึง ยี่สิบ ทีมด้วยนะคะ จากผู้สมัครเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ ทีม รวม สองร้อยสิบสาม คน กับโครงการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season สาม สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ภายใต้แนวคิด Fascinating Science วิทยาศาสตร์ชวนพิศวง โดยครั้งนี้ผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบ ทีม ได้มีโอกาสร่วมเวิร์กช็อปในรอบหัวกะทิ และได้รับคำปรึกษาจากวิทยากรที่มีชื่อเสียงอาทิคุณจุ้ย สุบุญเลี้ยง ศิลปิน นักคิด นักเขียน อาจารย์ประจำหลักสูตร และคุณปิง เกรียงไกร วชิรธรรมพร ผู้กำกับและนักเขียนบทโทรทัศน์ที่มาช่วยแนะนำการผลิตไวรัลคลิปในซีซั่นที่สาม
จริงๆชอบงานประเภทนี้เพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นวิธีคิดที่มันธรรมชาติมากๆของเด็กว่าว่าน้องๆแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยเขามีทัศนคติยังไงกับพิพิธภัณฑ์กับงานวิทยาศาสตร์กับอะไรเงี้ยฮะว่าเออแล้วเขาเขาเขารู้สึกยังไงกับมันแล้วแล้วเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนมันจะเห็นชัดมากเลยจากแค่บทจากจากแค่การอ่านบทมันก็ดูออกแล้วอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็รู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนดูเหมือนมีมีวิธีคิดที่ค่อนข้าง unique ของตัวเองมีรสมือในการทำงานในการเลือกโปรเจกต์เลือกว่าจะทำแบบตลกบ้างน่ารักกวนกวนบ้างหรือว่าจะแบบมาจริงจังเลยอะไรเงี้ยฮะรสมือแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอะไรครับสนุกเวลามาเห็นอะไรแบบนี้ครับ
เรียกว่าแค่พล็อตเรื่องก็สนุกแล้ว ซึ่งในซีซั่นที่สามส่วนใหญ่จะนำเสนอในเรื่องราวของความขี้เล่นนั่นเองค่ะ
แก่นของน้องๆนัก น้องๆที่มาแข่งขันแต่ละปียังเป็นแก่นเดิมอยู่เนาะรูปแบบวิธีการสื่อสารบางอย่างอ่ะมันจะมีรสมือที่แตกต่างกันไปแต่ละปีที่ที่มันจะเป็นไปตามเทรนด์ของแต่ละปีจริงๆนะฮะคืออย่างปีนี้อ่านบทหลายๆอันเราก็จะเห็นเทรนด์ของการทำหนังประเภทกวนๆมากขึ้นหน่อยจากการที่เราเห็นตามสื่อออนไลน์ทุกวันนี้ว่ามันแบบมันจะมีคอนเทนต์กวนๆหรืออะไรที่มันดู real ดูดูดิบหน่อยอะไรเงี้ยฮะปีนี้รูปแบบนั้นออกมาค่อนข้างหลายหลายเรื่องอยู่เหมือนกันผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นข้อดีตรงที่ว่าน้องๆทุกคนก็ยังซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอะว่าเขาชอบแบบนี้เขาก็จะทำแบบนี้แหละจริงๆสิ่งที่คาดหวังว่าจะเห็นคือคือความธรรมชาติแบบที่คนทำงานมืออาชีพไม่มีฮะเพราะตัวเราเองเป็นคนชอบอะไรแบบนั้นมั้งครับแต่อันนี้คือเสน่ห์ที่มันเฉพาะตัวมากๆว่าเออมุมมองของคนที่เขายังไม่ได้เป็นมืออาชีพแต่เขามีสิ่งที่เขาอยากจะเล่ามันจะมีหน้าตาประมาณไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นที่สุดว่าไองานที่มันเพียวมากๆจนมันมันดูแล้วมันอดยิ้มไม่ได้อะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะอยากเห็นอะไรแบบนี้มากกว่า
ซึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบมาเป็นทีมที่สองคือทีมทำให้ได้ สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม กับผลงานเรื่องเมื่อทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวในชีวิตประจำวัน เชื่อมโยงให้เห็นว่าทุกอย่างล้วนเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชม teaser พร้อมกันก่อนค่ะ
จะไปไหนอ่ะ
ผมจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยนั่งวินมอเตอร์ไซค์เป็นระยะทาง สามจุดสองห้าหนึ่ง กิโลเมตร
กระเพาะของผมได้มีการหลั่งน้ำย่อย และลำไส้ใหญ่ของผมได้มีการปิดตัว
หลังจากได้ชม teaser เป็นตัวอย่างกันไปแล้ว ในช่วงหน้าเราจะกลับมาชมผลงานเรื่องเมื่อทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แบบเต็มๆ ในรายการ Amuse and Amaze Short Film Contest Season สาม สนุกมหัศจรรย์ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
น้องน้องเอาอะไร
ขอออกเป็นกะเพราหมูสับจานหนึ่งครับพี่ เพราะตอนนี้ร่างกายของผมเนี่ยได้หลั่งฮอร์โมนกรีลินไวเลปตินและอินซูลินออกมา กระเพาะของผมได้มีการหลั่งน้ำย่อย และลำไส้ใหญ่ของผมได้มีการปิดตัวทำให้หิวครับพี่ ขอด่วนๆเลยครับหนึ่งจาน
ได้ครับได้
ฮัลโหลค่ะพี่ก้อย หนูขอลางานหนึ่งวันนะคะพี่ พอดีหนูมีอาการ menstrual cramp อะค่ะ มดลูกของหนูหดตัวอย่างรุนแรง จากฮอร์โมนโพสตาแกลดินนะคะพี่ หนูไปไม่ไหวจริงๆค่ะ ค่ะพี่ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะไปไหนอ่ะ
ผมจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยนั่งวินมอเตอร์ไซค์เป็นระยะทาง สามจุดสองห้าหนึ่ง กิโลเมตร คาดว่าเราจะใช้เวลาในการเคลื่อนที่จากบ้านไปตลาดไม่เกิน สิบ นาทีครับผม
อืมโอเค
อ่า เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ เฮ้ย วิน วิน วินรอด้วย วิน
เฮ้ยพี่ มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์อะไรเลยเหรอวะ
ทำไงได้วะ พี่ก็ไม่รู้จะไปหาข้อมูลมาจากไหนวะ สุดตะลึงตระการตาด้วยอาคารทรงลูกบาศก์สามลูกเชื่อมติดกัน และพื้นที่จัดแสดงมากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร สนุกสุดเหวี่ยงด้วยเครื่องเล่นและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์สุดหรรษา เปิดมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ของทุกเพศทุกวัย นอกจากนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสายเขียวและการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต เราก็ยังมีอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาให้ได้เรียนรู้กัน ยัง ยังไม่พอ หากท่านเป็นผู้ที่สนใจความรู้และความเป็นมาของเทคโนโลยีแล้วล่ะก็ เราก็มีอาคารพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีและสารสนเทศอีกด้วย วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากคุณมาที่นี่ อพวช.
เดี๋ยวนะพี่ มันต้องเป็นหนัง love comedy ไม่ใช่เหรอวะ
ทำไงได้วะ ก็ลูกค้าเขาขอมา
แล้วถ้าลูกค้าอยากได้หนัง love comedy แล้วพี่
ได้ เดี๋ยวจัดให้
ใบเฟิร์น ร่างกายของผมมีการหลั่งฮอร์โมนเปโดมิน อีพิเนฟริน เซโทโรนิน ทุกๆ ครั้งที่ได้พบคุณและตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ผมก็มีความรู้สึกจากฮอร์โมนออกซิโทซินและวาโซเพรสซิน เราเป็นแฟนกันเถอะนะ
เป็นไงบ้างครับพี่
นี่คุณประชดผมเหรอ
ผมไม่ได้ประชดครับ ผมป๋าตะเพียน
งั้นผมก็เปล่า
ผลงานแต่ละทีมล้วนมีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ และนี่เป็นผลงานของน้องๆผู้เข้าประกวดจากทีมที่ สอง เท่านั้น ในสัปดาห์หน้ามาติดตามชมไวรัลคลิปของน้องๆ ทีมอภัสราจากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ในเรื่องพระอาทิตย์สีดำซึ่งเป็นทีมที่ สาม ที่ได้เข้ารอบกันค่ะ
ค่ะดูจากภาพบรรยากาศแล้วทุกทีมมีความตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ และครั้งหน้าแนทจะมีข่าวอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ